เครนก่อสร้างของโครงการกรุงเทพมหานครนะคะ ได้หล่นทับคนงานเสียชีวิต 2 คนและบาดเจ็บ 7 คนค่ะ ขณะนี้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานอยู่ระหว่างการลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจน เมื่อเวลาประมาณ 14 นาฬิกาเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูได้รับแจ้งเหตุ เครนถล่มทับคนงานภายในซอยอ่อนนุช 86 เขตประเวศนะคะ จึงเข้ามาช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ พร้อมกับพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจประเวศค่ะ นายวีรศักดิ์อาสามูลนิธิร่วมกตัญญูเปิดเผยนะคะว่า หลังได้รับแจ้งเหตุก็เข้ามาตรวจสอบจุดเกิดเหตุ พบว่ามีผู้เสียชีวิต 2 คน โดยคนแรกคือคนขับเครน ส่วนอีกคนเป็นพนักงานที่ทำงานอยู่ในออฟฟิศขณะเกิดเหตุก็ถูกเครนหล่นลงมาทับ ส่วนผู้บาดเจ็บตรวจสอบพบว่ามี 7 คน ในจำนวนนี้มี 3 คนที่ถูกส่งไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลสิรินธรค่ะ ส่วนจุดที่เครนถล่มจากการสังเกตพบว่าพื้นดินมีลักษณะทรุดตัว ซึ่งอาจเป็นเพราะว่าในช่วงที่ผ่านมาเกิดฝนตกลงมาในพื้นที่ โดยเครนที่ล้มมีข้อมูลว่ารับน้ำหนักได้ถึง 12 ตันสำหรับจุดเกิดเหตุนี้นะคะ พบว่าเป็นไซต์งานก่อสร้าง โครงการกำจัดขยะมูลฝอยด้วยวิธีการเผาไหม้เพื่อผลิตพลังงานไฟฟ้าของศูนย์กำจัดขยะมูลฝอยอ่อนนุชค่ะ ที่มีการทำงานมาแล้วทั้งหมด 131 วัน ตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และมีการกำหนดก่อสร้างถึงวันที่ 14 พฤศจิกายน 2569 ค่ะ